สวัสดีครับวันนี้ วันอังคารที่เท่าไหร่30นะครับ วันนี้ SET ก็ลงอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เขาหลอกไปข้างบนหลอกลากขึ้นไปคราวนี้อย่างเมื่อวานที่บอกนะครับ1591หลุดแล้ว เหมือนกับ วันนี้มันจะดูดีนะแต่ก็ ไม่รู้เพราะอะไรก็โดนตบลงมาอีกวันนี้บวก20วันนี้จริงๆนะใน3วันทุกที่ เรียกอะไร เนี่ยสามที่ผ่านมาเนี่ยแย่สุดนะครับ เพราะว่าเนี่ยลากไปถึงบวก20ใช่ไหมลดลงมาลบ20ถือว่าไปกลับได้เยอะนะครับ จริงๆมันจะนับไปกลับจากสูงสุดมา ต่ำสุดมันก็ไม่ใช่มันต้องนับเปิดไง วันแรกก็ถือว่า แย่ผมว่าวันนี้แย่กว่าวันแรกอีกนะตั้งแต่วันไหน26วันนี้โอเคนะครับแต่ก็ มันก็อาจจะเป็นจุดที่น่าสนใจนะคราวนี้มาดูกันแล้วกันอย่างดูตรงนี้นะครับ ไฟโบนะครับ retracement นะครับสังเกตว่ามันเกิด3ยอดเราทำมาเกือบ3นะตอนนี้ถ้าลงทะลุเนี่ยคือจบทุกอย่างนะครับ ถามว่ามันจะลงไปไหน ผมว่ามันจะลงตรงนี้นะครับ1569 1544เนี่ยผมว่า รับในกองเนี่ยนะอันนี้ตอนนี้เท่าไหร่นะ ตอนนี้เท่าไหร่เลย1568ใช่ไหม โอ้มันแตะมาแล้วนี่จริงๆนะพรุ่งนี้นะใครดูนะครับผมว่านะถ้าพรุ่งนี้ลงอย่างนะครับ1544เนี่ย ผมว่าน่าจะเด้งตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ1544ตรงเนี้ย คิดว่าจริงๆมันอาจจะอยู่ในกองหรือลงต่ำสุดเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะ1513ต่ำไปเลย ก็แล้วแต่ผมว่า อันนี้มันก็เป็นการ คาดเดา ถามว่าทรงเสียไหม เสียนะครับตอนนี้เริ่มวีก็เริ่มจะไม่ดีละ เนี่ย154เมื่อกี้เท่าไหร่นะลืมละตรงนี้ใช่ไหม เอาใหม่นะครับลืม1543ประมาณนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นจุดที่เล่น rebound นะครับไม่ใช่ว่าคุณซื้อแล้วคุณโฮถือเลยไม่ใช่นะครับ เพื่อขายเขาเนี่ยจะ rebound แรง แต่เราก็ไม่รู้หรอกนะครับหรือมันจะลงรวดเดียวให้จบเลย1513เนี่ย ก็ low เก่าอยู่ตรงนี้นะจริงๆ1513ตรงเนี้ย ในราย week อะครับต้องเอาให้อยู่นะครับ ไม่อยู่นี่ ใน week เนี่ยเสียตอนนี้ week ก็ถือว่าโอเคเริ่มดูไม่ดีแล้วแต่มันยังไม่ใช่ขาลงนะถ้ามันลงมันทะลุ1513เมื่อไหร่ตรงนี้ก็คือ low เนี่ยครับของวัน ไอ day เนี่ย ก็คือที่ทำมาเนี่ยผมว่าจบหมดเลยนะครับอาจจะจบแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนตอนนี้มันก็เริ่มจะเป็นเริ่มต้นอาจจะเริ่มต้นจบแนวโน้มขาขึ้นนะเริ่มต้นแล้วนะครับตามสำหรับผมนะผมว่า1513เป็น keyword เลย ก็ระวังแล้วกัน จริงๆอย่าไปกลัวอะไรมากนะครับผมว่า ก็ เนี่ยคุณตี trend line นะที่วันตีให้ดูใช่ไหม มันก็ยังเอาอยู่นะมันก็อย่างเนี่ยมี2จุดเนี่ยครับ ก็คือ1513 trend line ถ้าวันนี้วันอะไรวันอังคารวันศุกร์ ไม่แน่นะวันศุกร์มันอาจจะเจอตรงนี้ถ้าหลุดคือดู trend line ทุกคนที่มีครับเขาก็ไม่ซื้อนะครับแต่บางคนก็ จะขายซ้ำไปซ้ำไปแต่สำหรับผมเนี่ย ผมใช้วันไงก็จดมาตั้งนานแล้ว อันนี้มาดูตัวอื่นแล้วกันว่าตัวไหนที่น่าสนใจอย่าง GULF นะครับผมก็มามองอยู่นะ คุณเห็นอะไรไหมครับกราฟ เนี่ยแถวนี้เนี่ยแนวมันเป็นแนวต้านประมาณนี้นะครับก็อยู่ตรงเนี้ย คือพวกเนี้ยอย่าให้ต่ำกว่านี้แล้วกัน อย่าให้หลุดมา39เนี่ยผมว่าถือว่าแย่แต่เขาก็จะมีแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับ3750 38เงี้ย รายสัปดาห์ยังถือว่าดีมากๆอยู่นะครับยังโอเคอยู่เลย เป็น sideway up นิดๆหน่อยแต่รายวันอ่ะเริ่มจะ ตรงนี้ครับเป็นจุด keyword เหมือนกันนะครับกราฟ พรุ่งนี้หลุดรับรองครับ volume มามหาศาลแล้วก็เรียบร้อยนะครับแล้วหลุด เนี่ยมันอาจจะลงไปจริงๆก็อยากให้ลงนะลงมาเยอะๆเลยนะครับจะได้ซื้อ เพราะว่ามันก็เป็นของที่มีคุณภาพนะ แต่จะลงมาหรือเปล่าอันนี้ระวังนะครับตอนนี้ไม่ต้องไปพูดหรอกว่าหุ้นตัวไหนมันจะขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยวิ่งแรงเนี่ยมันก็คงเป็นหุ้นตามข่าวนะตั้งแต่หุ้นปั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมว่าผมมองอยู่นะแต่ ถ้ามันไม่ดูตรงนี้แล้วมันยืนตรงนี้ได้นะครับหลายๆวันเนี่ยอาจจะ เข้าไปรับเป็นไม้แรกนะแต่ก็ <laughs> ตอนนี้ก็กลัวเหมือนกันนะแต่ก็ถึงเวลาสัญญาณมันมาและสัญญาณผมจะดู2ชั่วโมงนะครับ อ้าวเน็ตไม่มีอีกแล้วนะครับ เนี่ย2ชั่วโมงมาแล้วฮะ2ชั่วโมงก็ลงมาตั้งนานแล้วนะครับอันนี้จะดูว่าอะไรมันจะปรับก็ต้องใช้2ชั่วโมงในการเทรดเราไม่ใช้ week มันช้าไปนะครับ week เนี่ยมันเหมือนกับพวกVI ใช้แบบเวลามัน crash แบบลงมาเลยละ100จุดอย่างเงี้ย ลงมานานยาวนานอย่างเงี้ยก็ใช้ week ได้แต่ตอนนี้มันยังแค่เริ่มต้นของการลงนะครับผมบอกว่าเริ่มต้นนะครับผมไม่ได้คิดว่า มันจะ อาจจะจบเร็วๆนี้หรือไม่จบผมก็ไม่ได้ทราบได้นะครับ BAM อย่างเงี้ยผมก็ชอบนะที่วันก่อนบอกว่าผมรับไปไม้หนึ่งนะรับไปส่วนหนึ่ง จริงๆผมบอกว่าผมอยากได้ 19.9 ตอนนี้มันมาต่ำกว่าที่ผมอยากได้เลยนะมาตรงนี้เป๊ะเลยนะครับ 19.6 เมื่อวาน เนี่ย 19.4 19.9 เนี่ยก็ วันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ไม่แน่นะพรุ่งนี้อาจจะ รับกลับอีกสักไม้หนึ่งก็ไม่ได้เสียหายเลยนะเราไปขายอยู่ตรงแถวนี้นะครับ ผมในวีคอะผมยังคิดว่ามันยังดูดีอยู่นะครับ เนี่ย ตราบใดที่มันยังยืนตรงนี้ได้นะคุณไปดูเหมือนบรูคอะบรูคเด็กบรูคมันชันใช้ได้นะอันนี้มันแค่ประมาณ 43-5 องศานะแต่บรูคมัน 45 คุณลองไปดูกราฟบรูคนะว่าไม่หลุดวันนี้ไม่ต้องพูดถึงบรูคแล้วกันไม่หลุดนะครับแต่มันเริ่มจะเกิด divergence ใน week อาจจะเกิดเร็วๆนี้นะครับบรูค เขาก็มีข่าวดีแหละผมไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงไม่ลง เนี่ย BAM ก็ โอเคนะครับถือว่ายังเป็นตัวนึงที่สวยอยู่นะในกราฟ week ครับ มาดู MTC เนี่ย MTC ผมว่า ถ้ามันไม่ดูตรงนี้นะ55เนี่ย ผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะ แต่ผมชักไม่แน่ใจนะสังเกตไหมจุด ต่ำจุดยอดมันนะต่ำลงเรื่อยๆแล้วมันวิ่งในเกตกรอบเนี่ย64ถึง55เนี่ย56มายาวนานแล้วนะวิ่งมาตั้งแต่6 เดือนแล้วนะครับ ไม่ไปไหนเลย ถ้าหลุดเนี่ยครับคุณไปรอกรอบล่างนะครับกรอบแรกเนี่ย47พรุ่งนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะหลุดไม่หลุดนะฮะ ถ้าดูรายวันนะครับก็ยัง มันก็ค่อน ดูถ้าคุณดูรายวันนะครับกราฟมันจะเป็นแบบ sideway นะครับอันนี้มันไม่ใช่ขาลงนะ ถ้าดูเฉพาะกรอบเนี่ยขึ้นลงลงเงี้ย ก็คือถ้าลงมามันน่าจะเด้งตรงนี้ถ้ามันไม่ได้มันจะเป็น sideway อยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะเด้งขึ้นไปข้างบนนึกออกไหมครับกรอบเขากว้างมากนะ8 บาทนะ แต่ถ้าหลุดตรงนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับลงไปเจออะไร47แล้วก็ โลล่างเลยนะตอนนี้ ผมว่าพื้นฐานเขาก็เสียไปแล้วนะตั้งแต่ SCB เข้ามาอะไรเงี้ย ถ้า SCB เขาทำโอ้โหสเกลมันคนละเรื่องเลยนะทำเหมือนพวกเนี้ย SCB มีอะไรพร้อมทุกอย่างมีเงิน อันนี้มาดูBANPUแล้วกัน BANPUรายวันนะดูรายวันก่อนนะครับรายสัปดาห์ก็ได้รายสัปดาห์ดูชักจะไม่สวยผมบอกว่าเคยบอกไปแล้วนะ 9.7 9.6 เนี่ยจะเป็นแนวรับสุดท้ายของ week นะ หรือก็คือ day ก็ได้นะครับแต่ต้อง week เราก็ใช้วันศุกร์สุดท้าย ถ้าหลุดเนี่ย 9.6 9.7 เนี่ย BANPUก้อนเนี่ยก็จะไม่มีความหมายเลยนะครับเขาจะลงแรงลงไปข้างล่างเลยนะอาจจะไปเจอกัน5 บาทเลยอะไรเงี้ย5 บาทกับ6 บาท ก็ภาวนาอย่าขออย่าให้หลุดแล้วกันอันนี้ ถ้ามาดูรายวันยังพอชื่นใจอยู่ได้นะครับ เหมือนก้อนเนี่ยกำลังจะเกิด bullish convergence เล็กๆนะแต่ยังไม่ได้เกิดนะครับมันเหมือนก็จะเตือนแต่มันไม่จำเป็นนะ ถ้ามันตบทะลุลงไปข้างล่างนะครับลงไปสัก9 บาทกว่า9บาท60แบบผมมั่นใจเลย RSI ก็ต้องทำโลเข้าไปอีกก็คือเคลียร์ทุกอย่างได้ แต่อันนี้ก็ระวังไว้นะอันนี้ผมก็ อาจจะซื้อคืนก็ได้นะครับอันนี้ ก็ไม่ได้เสียหายลองเสี่ยงดูอาจจะได้ค่าขนมหรือจะติดดอย มันก็คงไม่ติดหรอกครับเพราะผมคัดลอส ถ้าจริงๆนะอยากให้ลงมาเนี่ย 9.7 9.6 เนี้ย แต่มันก็หวาดเสียวนะเพราะมันไปยืนอยู่มันตรงเนี้ยมันเป็นหน้าผาของวีคครับ หลุดมาก็จบเลย เหมือนGUNKULเนี่ยครับGUNKULอันนี้เพิ่งมารู้นะเนี่ยผมไม่ได้ดูเลยนะตั้งแต่ขายไปตรงเนี้ย เอ๊ะไม่ใช่ตรงนี้ดิ ผมมาซื้อตรงนี้ลืมไปแถวนี้แล้วผมก็ขายไป แล้วก็ไม่ได้สนใจวันนี้ก็ถือว่าเพิ่งมารู้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมี คนถามมาเอาเหรอลงเยอะ คือ GUNKUL เป็นอะไรที่ผมว่าบางคนว่าน่าเบื่อนะเพราะมันเวลามันอยู่ในกรอบเนี่ยมันก็อยู่นานแล้วอยู่ดีก็ไปก็ไปอ่ะคือถ้าคุณเล่นนะครับเป็นผมตรงเนี้ยผมก็คิดว่ามันจะไปนะนึกออกไหมตั้งแต่25สิงหาเนี่ย มันเบรกไปนิดนึงผมก็คิดไปมันก็ไม่ไปอยู่ดีมันก็ไปเฉยเนี่ยสังเกตไหมว่ารูปมันก็มีทุกอย่างทุกอย่างพร้อมอ่ะเวลามันจะเบรกนี่ครับดู19กรกฎาคม13อะไรอย่างเงี้ยทุกวันทุกทีอ่ะที่จะขึ้นมีแต่เขาก็ไม่ให้ไปอยู่ดีเขาให้ไป พอเขาลง เขาก็ไม่ให้ลงอยู่ดีเขาก็ให้ลงอย่างเงี้ย ถ้าไอ้ก้อนเนี่ยผมมั่นใจเลยว่า คนเขาคิดว่ามันน่าจะขึ้นต่อผมก็ยังคิดว่ามันจะขึ้นต่อนะ แต่คุณพี่ก็เอาลงซะได้ก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้GUNKULมันเป็นกรณีพิเศษนะดูนะครับ สัมผัสผมไม่แน่ใจนะว่ามันหลุดติ่งมายังนะ แต่มันหลุดถ้ามันหลุดมาแล้วเนี่ยถือว่าไม่ดีนะครับถ้าคุณดูรายกราฟรายวีคเนี่ยเสียวมากนะครับ รับแรก424นะ340เนี่ยลงไปตามสเต็ปเลยนะครับ น่ากลัวมากนะครับGUNKUL ถ้าหลุดนะพรุ่งนี้ไม่แน่นะครับถ้าเขาเปิดกระโดดลงมาเนี่ยโอ้ยรับรองผมว่าเละเทะ ไม่รู้นะวันนี้ทำไมถึงลง20ตังค์ใช่ไหม แต่คราวนี้ตัวนี้ ก็มีก็เคยขายไปแล้วแต่ก็ยังผมว่ายัง ไม่ซื้อนะผมว่าเสี่ยงเพราะว่า ถ้าเราซื้อไปแล้วกำไรเราไม่เกินนึกออกไหมครับผมจะวัดให้ดูนะถ้าเราซื้อไปที่นี่ราคา454กำไรเรา496ก็40ตังค์ไม่เกินนี้ นึกออกไหมครับ40ตังค์นั้นกำไรแต่เวลามันลงเนี่ย แต่แรก418เอาอยู่เปล่า420ต่ำสุด352บาทหนึ่งอ่ะคุณคิดดูแล้วกัน profit คุณ40ตังค์แต่ขาดทุนคุณ น่าจะ ขาดทุนอันแรกมันประมาณ40ตังค์เหมือนกันนะครับแต่ขาดทุนก้อน2เนี่ย โอ้บาทหนึ่งก็คือเหมือนกับwinning ratio มันน้อยมากขาดทุนมากกว่ากำไร ก็เราก็ไม่เล่นนะครับ BANPU ยังน่าสนใจกับGUNKULนะตอนนี้นะครับ อันนี้มาดู True แล้วกันนี้ ที่อย่างที่ผมบอกไปนะที่วันสุดท้ายที่พูดไปวันนี้นะครับ476แล้วผมก็บอกผมหมดแล้วนะผมก็จะไม่มีอะไรน่าสนใจผมจะมารับที่444 442 444อะไร44ตัว ตรงเนี้ยปิดแกปไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะมาถึงผมก็ยังงงๆอยู่นะ อันนี้อย่างที่ทุกคนรู้อ่ะ9บาท5บาท9ตังค์เนี่ย5บาท10ก็ได้นะครับ ถ้าคุณซื้อตอนนี้ 452 50เกือบจะ60ตังค์ นึกออกไหมครับเอาตีว่า60ตังค์นั้น60ตังค์เท่าไหร่452 10% ก็40ตังค์45ตังค์ ถ้า 13% เนี่ย 14% นะครับจากตรงนี้ถ้าคุณทนถือไม่ได้แต่ผมไม่รู้นะว่ามัน ดิวมันต้องไปอ่านดูนะครับ6เดือน7เดือน8เดือนอะไรเงี้ยที่เขาจะมาตั้งโต๊ะรับซื้อ อันนี้ก็ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่อยากเสี่ยงคุณก็ เอาเงินมาซื้อตัวนี้แต่ต้องทำใจนะครับว่าถ้าคุณซื้อไป มันถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าอีกปีหนึ่งเขาถึงจะตั้งโต๊ะรับซื้อ มันไม่ได้หมายความว่าในปีหนึ่งมันจะวิ่งไป ถึง5บาท9ตังค์นะครับ มันคือจะต้องมีแบบ discount นิดหน่อยอาจจะไป4บาท90แค่นั้นเองนะจนกว่าอะไรที่มันเรียกอะไรมันเคลียร์ทุกอย่างเสร็จมันก็จะวิ่งพวกนี้มันอาจจะใช้เวลานานมากเพื่อคุณจะได้ 13% นึกออกไหมครับได้เต็ม max แต่ผมมั่นใจนะครับว่า ยังไงเขาก็รวมมันได้แหละไม่ต้องห่วงหรอกครับ แล้วเวลารวมมันได้เนี่ยมันก็มีเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะก็อาจจะเป็นอะไรที่ ไม่รู้ดิเปลี่ยนพลิกโฉมไปอีกอันหนึ่งเลยนะอันนี้บอกไม่ได้นะครับจริงๆอย่างที่บอกอ่ะ442 444ถ้าคุณลอง จริงก็ไม่ได้เสียหายนะอย่างที่บอกถ้าคุณขายตอนนี้นึกออกไหมครับ480นะสมมติตีทุ่น480มา44ก็40ตังค์คุณมีส่วนต่าง 40% คือก้อนนี้คุณก็กำไรมาแล้วนึกออกไหมครับแต่ถ้าคุณไม่เคยมีเลยคุณจะมาเล่นตรงเนี้ย ถามว่าเสี่ยงไหมมันไม่เสี่ยงแต่เพียงแต่ว่า คุณจะได้สูงสุดแค่10 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่คุณเอาไปเล่นตัวอื่นที่มันหนักๆนึกออกไหมที่มันลงเยอะๆอย่างเช่น อะไรถ้า K-Bank มันลงมาจริงๆสัก1 1 2กว่าอย่างเงี้ย10% K-Bank นี่มันผมว่ามันไม่ได้ยากเลยนะถ้าเขาเป็นขาขึ้นนะฮะ ก็เอาไว้ดูแล้วกันนะนี่เล่นอาจจะสั้นๆถ้าคุณซื้อได้444จริงๆนะครับอาจจะไปขายที่480เนี่ย40ตังค์ก็ไปเถอะคุณไม่ต้องถือยาวก็ได้ เนี่ยกราฟมันจะเป็นตัวเดียวเนี่ยที่พูดมานะครับยังเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับ เนี่ยดูอย่างเงี้ยไงก็เป็นขาขึ้นชัดเจนในรายวันนะครับแต่รายสัปดาห์มันอาจจะเป็น sideway up นิดนึงแล้วกันแต่ถ้าเป็น DTAC นะครับ DTAC ก็เหมือนกันนะรายสัปดาห์เป็น sideway up เนี่ย DTAC มันจะปิด gap แล้วนะนิดเดียวเอง เนี่ยครับ DTAC ถ้าใครขายข้างบนไปเนี่ยก็ส่วนต่างก็มัน2บาท3บาทมัน สูงสุดเท่าไหร่ผมได้2ส่วนต่างนี่2บาทนั่นเอง ก็ไม่เยอะนะ2บาทกี่เปอร์เซ็นต์นะ4ไม่ถึง 5% ไป 6% เท่านั้นเอง6มา 5% 6% ก็ ถามว่าตัวไหนน่าซื้อกันก็ตามสบายตัวไหนก็ได้นะครับคุณไปดูแล้วกันว่า DTAC มัน44ใช่ป่ะ 10% ก็47 DTAC ได้ครับ ต่างจากโต๊ะรับซื้อประมาณ 8% 9% เองนะครับแต่ TRUE มัน 13% จริงๆ TRUE ก็น่าสนใจกว่านะ ถ้าพูดถึงในแง่นี้นะครับถ้าคุณจะถือยาวไปถึงการรับโต๊ะรับซื้อแต่จริงๆถ้าคุณ คิดว่ามัน10 กว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยเนี่ยภายในเวลา ผมก็ไม่รู้6 เดือนหรือปีหนึ่งที่เขาจะซื้อ คุณผมว่า 10% คุณไปเอาไปลงทุนกับหุ้นที่มันลงที่มัน เรียกอะไร ลงหนักๆอ่ะผมว่าเราขึ้นฐานที่ดีผมว่าอย่างนั้นอาจจะได้มากกว่านะแล้วค่อยถึงเวลาเนี่ยค่อยกลับไป ซื้อแพงหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะผมคิดอย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็ระวังไว้นะแต่จริงๆคุณไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายหรอกจะตกก็ตกถ้าคุณ มีระบบที่ดีอะไรเงี้ยคุณจะขายไปก่อนหรือ คุณตุนเงินไว้อะไรเงี้ยตอนนี้ใครมีเงินก็คือเป็นพระเจ้านะครับเงินสดผมก็ไม่รู้นะว่ามีคนขายไปเยอะหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคโชคดีแล้วกันอันนี้อย่าไปซีเรียสมันมากก็ หุ้นมันมีขึ้นมีลงนะอย่างมันก็มันลงมามันก็ขึ้นไม่แน่นะพรุ่งนี้อาจจะขึ้น50 จุดใครจะไปรู้ครับ แต่มันก็คงเป็นไปได้ยากนะ ขอสักที่10 จุดก็พอโอเคครับขอบคุณครับ